ขอน้อมกราบนมัสการท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะ
อือฮึ
บุคคลจำพวกใดคะที่กระทำกรรมให้เกิดนรกในภพปัจจุบันค่ะ
พระองค์บอกว่าการไม่รู้ซึ่งปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ เป็นนรกที่ ที่ร้อนแรงยิ่งกว่ามหาปริลาหนรก นะ และการเพลิดเพลินในอารมณ์อันเป็นทุกข์นั้นเนี่ย ก็จะก่อให้เกิด ทุกขติอบาย นะ แก่เขา เมื่อกายนี้แตกทำลายไปด้วย นะ ดังนั้นเรื่องสำคัญที่ชาวพุทธควรจะรู้คือมารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะและจะทำให้เขาเนี่ยแก้ความทุกข์ในปัจจุบันได้นะ